ประดับแก้ว สวตหนึ่งทับสอง เลขที่ ศูนย์หนึ่งสาม อาจารย์ผู้สอนอาจารย์กฎธนาคำอิน วิชานันทนาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต รหัสวิชาสามหมื่นหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ วิทยาลัยเทคนิคชัยนาท วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นและประโยชน์เกี่ยวกับเพลงนันทนาการค่ะ ขอเชิญรับฟังค่ะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเพลงนันทนาการ การร้องเพลงเป็นวิธีการเรียนรู้ตามธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวอีกอย่างของมนุษย์ ซึ่งทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจโดยง่าย เพราะเพลงเป็นบทประพันธ์ที่ประสาน ลีลาลีลา จังหวะ ทำนอง ซึ่งมีความไพเราะน่าฟัง น่าร้อง ทำให้เกิดอารมณ์สนุกสนาน เกิดความปลอดโปร่งในจิตใจ ประโยชน์ที่ได้รับจากการร้องเพลง หนึ่ง เพื่อขับกล่อมให้มีจิตใจผ่องใส สอง เพื่อให้เกิดความสนุกสนานร่าเริง สาม เพื่อให้ส่งเสริมความสามัคคีรักใคร่ในหมู่คณะ ปลูกฝังความรักชาติบ้านเมือง สี่ เพื่อช่วยผ่อนคลายความตึงเครียด แก้ความง่วงเหงาหาวนอนจากการอบรมและกิจกรรม ห้า เพื่อช่วยเสริมความจำในบทเรียนให้แม่นยำยิ่งขึ้น หก เพื่อเป็นการส่งเสริมการแสดงออก ความกล้าแสดงออก ดิฉันขอจบการให้ความรู้ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ